คุณคิดใช่ไหม ว่าความเชื่อและความงมงาย มันเป็นเรื่องไม่จริง ถ้าผมบอกว่ามันมีอยู่จริง และวนเวียนอยู่รอบตัวเรา คุณจะเชื่อผมไหม
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระคาถาคุ้มภัย หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง ท่านใช้ภาวนากันปืนไฟ ในการปราบอั้งยี่ แต่ห้ามผิดศีลข้อลักทรัพย์ และสุราเมรัย พระคาถาคุ้มภัยของหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต พะยะมาปันนะสัตตานัง พะยะหาเปตินายะโก สัพเพอติกันนัง ภัควันตังนะมาหิหัง พระคาถานี้เป็นพระคาถาที่หลวงพ่อแช่มท่านใช้ภาวนาตลอด และพระคาถาที่มีทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย และคงกระพันชาตรีในคาถาเดียว มีกฎว่าผู้สวดต้องห้ามผิดศีลข้อลักทรัพย์และสุราเมรัย พระคาถานี้หลวงพ่อแช่มท่านใช้ภาวนากันปืน ในการปราบอั้งยี่มาแล้ว ท่านได้ถ่ายทอดให้เสด็จในกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระครูวิสุทธิวงศาจารย์ ญาณมุนี แช่ม เกิดเมื่อปีกุล ปีพุทธศักราช 2370 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา ไม่ปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับนามของโยมบิดามารดาของท่าน เมื่อเจริญวัยขึ้น โยมบิดามารดาให้ท่านมาอยู่ที่วัดฉลอง ตำบลฉลอง โดยฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพ่อท่านเฒ่าเจ้าอาวาสวัดฉลองในเวลานั้น หลวงพ่อแช่มได้บรรพชาเป็นสามเณรและอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ศึกษาเล่าเรียนด้านวิปัสสนาธุระอยู่ในวัดฉลองมาตลอดจนมีความเชี่ยวชาญ หลวงพ่อแช่มเป็นผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่ง จึงเป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสของชาวบ้านโดยทั่วไป ต่อมาในปีพุทธศักราช 2393 ท่านพ่อเฒ่ามรณภาพ หลวงพ่อแช่มได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดวัดฉลองสืบมา ในปีพุทธศักราช 2419 เกิดจลาจลขึ้นเมืองภูเก็ต จากฝีมือของกลุ่มอั้งยี่ กรรมกร ขุดแร่ดีบุกชาวจีน ชาวบ้านฉลองที่เคยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแช่ม ได้ชักชวนให้หลวงพ่อแช่มหนีภัยพวกอั้งยี่ไปซ่อนตัวอยู่ที่อื่น แต่หลวงพ่อแช่มไม่ยอมทิ้งวัดหนีไปไหน ลูกศิษย์ของหลวงพ่อแช่มจึงตัดสินใจรวมกลุ่มกัน สู้เพื่อปกป้องหลวงพ่อแช่ม และขอผ้าประเจียดจากท่าน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ซึ่งท่านได้อนุโลมตามที่บรรดาลูกศิษย์ขอร้อง ลูกศิษย์ชาวบ้านฉลองกลุ่มนี้ ต่อมาลบพวกอั้งยี่ชนะ ทำให้คนหนีภัยอั้งยี่กลับเข้ามารวมกลุ่มกัน สู้พวกจีนอั้งยี่มากขึ้น และอาศัยผ้าประเจียดที่หลวงพ่อแช่มทำขึ้น เป็นเครื่องปลุกใจสำคัญ จนกระทั่งสามารถไล่พวกจีนอั้งยี่ไม่ให้เข้ามาปล้นหมู่บ้านฉลองได้อีก ในปีต่อมาหรือปีพุทธศักราช 2420 เมื่อทางการปราบปรามจีนอั้งยี่ภูเก็ตจนราบคาบแล้ว คณะกรรมการเมืองภูเก็ตได้ยกความดีความชอบส่วนหนึ่งในการปราบอั้งยี่ครั้งนี้ให้แก่หลวงพ่อแช่ม และในเวลานั้นตำแหน่งพระครูสังฆปาโมกข์เมืองภูเก็ตยังว่างอยู่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดแต่งตั้งให้หลวงพ่อแช่ม เป็นพระครูสังฆปาโมกข์เมืองภูเก็ต สมณศักดิ์ที่ พระครูวิสุทธิวงศาจารย์ญาณมุนี และพระราชทานนามวัดฉลองใหม่ว่า วัดชัยธาราราม อันหนึ่งจากเหตุการณ์จลาจลอั้งยี่ดังกล่าว ทำให้ชาวเมืองภูเก็ตเชื่อว่า ที่ชาวบ้านรบชนะพวกจีน เพราะท่านพระครูวัดฉลองมีอิทธิฤทธิ์ในทางวิทยาคม จึงนับถือท่านว่าเป็นเกจิสำคัญคนหนึ่งมานับตั้งแต่นั้น หลวงพ่อแช่มถึงแก่มรณภาพด้วยอาการอาพาธเป็นอุจจาระ ธาตุพิการ เมื่อวันที่ 18 เมษายน ปีพุทธศักราช 2451 ได้มีการส่งหีบเพลิงไปพระราชทานศพที่ภูเก็ต พร้อมเงิน 100 เฟื้อง ผ้าขาว2 พับ เพื่อใช้ในการพระราชทานศพตามธรรมเนียม เมื่อวันที่ 5 เมษายน ปีพุทธศักราช 2452
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่